พี่ทัศน์ ว่าวเป็นไรเนี่ย กระเวงตัวเดียวเนี่ย
<laughs>
โอ้กระเวง
หลวงปู่เล่นแล้ว
กระเวงแรงด้วยนะทุกคนดูดูครับ อันอื่นนะครับ
ดูตัวอื่นยัง
ตัวอื่นยังไม่
อ่าเคยอ่อยเหรอ
อยู่ เขาไม่เอาให้เลยบ่เนาะ อุ้ย เสีย
เออเออ จะกินบ่
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาดูดีๆว่าเขาจะให้ไหม คาบไว้หรือเปล่าเนาะ
คาบไว้จับออกเลยไหม
เดี๋ยวพี่ทัศน์ดู
ไม่งั้นเขากลืนนะ
จะกินบ่
ครับเขาจะกินเลย
อ่ะกลัวเขากินเอาเอาออกเลยก็ได้เดี๋ยวเขากลืนไปทำไม
อ้าว จบ
กินแล้ว
กินแล้ว
อุ้ยทราบข่าวว่าลุงทัศน์นี่จะ เขียนเลขให้ไก่จิกนะครับไก่ไก่จำศีลไก่จำศีลนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ นี่เด้ออยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่ นะครับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ที่ตำนานหลวงปู่สวงเคยมา นั่งบำเพ็ญกสิณไฟอยู่ที่นี่นะครับทุกคน นะครับก็
เละ
เข้าอยู่นะมางวดนี้ใหม่บ่เนี่ย
จะเลย งอนนี้จะมานี่บ้างมั้งนี่
ครับ
เก้าเก้า
เป็นรถเอ็ดนะครับ
เก้าเก้า
มาแล้วทุกคน
แปดแปดห้าพี่แปดห้าเป็นเหตุสังเกตได้
เป็ดห้าเป็นเหตุนะ
ครับ สะอาด แปดห้าเป็นเหตุสังเกตได้
เป็ดห้าเป็นเหตุสังเกตได้
โล่ง ครับ
อันนี้พิทัศน์แบบปาด
ครับสองแปดห้าเป็นเหตุคือสังเกตได้ถ้าถูกก็จะทำความสะอาดในปู่ถ้าไม่ถูกก็ไว้รกอย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ นี่ครับ
สาธุเดี๋ยวเขา ว่าเราบ้าอีก
อ่ะไกลเลยครับโมโหแล้วพิทัศน์ เดี๋ยวเรา เพื่อ เอฟ ซี บาร์ก็ยอมทำให้ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ยังอยู่ไม่ไกลยังอยู่ครับ
สาธุสาธุยายตาเอ้ยคุณเจ้าวันมาสมปวดสมโชคสมเลียบสมบารมีกันยายตา ในกบาลอ้อยทูบโยโมทูบโมใบก็อ้อยใบปกติสุอ้อยประบูนเด้อเหล่า โยโมใบอ้อยแต่กบาลถวาย เต็มร้อยเอาลูกเอาลูกตาสารปูตาสารปูตาสารตาใจดี เรา
ศาลปู่ตา
เราจะมอก
ศาลตายาย
เราก็ยู
ศาลตายายนี่เป็นศาลตายายของหลวงปู่สวงตั้งแต่ท่านอยู่เลยบ่
สา
หรือว่าทีหลัง
ก็ ที่หลังบีตั้งแต่ท่านอยู่ก็จะเป็น
ปี๊บบ่
ตรงนั้นปี กับ
โอ้ที่ท่านอยู่นี่เป็นปี๊บ
นั้นก็ยังอยู่ครับจะไม่ทำระไม่ทำร้ายของท่าน
โอ้ โอ้ยังอยู่เลยมั้ยนี่
ยังอยู่พี่
โอ้นี่โตก็ยังอยู่เลย
นี่ดั้งเดิมครับ
อ๋อ
ดั้งเดิมปี๊บดั้งเดิมอะไรดั้งเดิมหมด
อันนี้ของหลวงปู่เลยใช่ไหมนี่
ของหลวงปู่ครับ ก็หลักก็ยังอยู่
หลักก็ยังอยู่เลยของหลวงปู่
หลักยังอยู่ ของเก่าทั้งหมด
แล้วก็แปลกนะตอนนี้ก็เป็นร่มไม่กล้าทำอะไร
ครับ
เป็นร่มเป็นจอมปลวกไว้เลยนานก็คือไม่กล้าทำลายเนาะ
เปิดฝาเอ็มก่อนสาธุเราอ้อยเหมือนจัก อันนี้เลยเราเอาในคุณกรอ้อยเหมือนจักเบิกมุกเบิกมัด เราเตาเนาพองมันก็จักเลขอ้อยโกนชาวเด้ออ้อย เอฟ ซี
เปิดก่อนเปิดดูเลขเลขเบื้องต้นก่อนมีตัวไหน
บ่
เสียงดังแก๊กเลย อ่ะ โอ้เห็นไหมครับ ตัวนี้เลยบ่
ครับ
โอ้
แต้มเดียวพี่ห้าเจ็ดเก้า
หก
อันนี้หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
ครับ
อันนี้หกเจ็ดหนึ่งเนาะ
ดูท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ เอฟ ซี
ไม่ต้องเขียนหรอกเนาะตัวนี้แล้ว
โอ้ห้าเจ็ดเก้าทุกคน
ครับแต่นี้หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้าอันนี้ ไม่ต้องเขียนแล้วชัดเลยลองชัดมา
ครับ
นี่ครับทุกคน ห้าเจ็ดเก้า เดี๋ยวกล้อง YouTube ห้าเจ็ดเก้านะครับพิมพ์หน่อยเด้อ เอฟ ซี พิมพ์แบ่งกันใครอาจจะมองไม่ชัด ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้านะครับ ชัดนะครับเลขฝาเครื่องดื่มห้าเจ็ดเก้า
มันดูไปแล้วก็ไม่ได้บังเอิญหรอกเนาะพี่ เพราะ
ไม่บังเอิญนะ
งวดงวดที่น้องภูมิเขียนหกเจ็ดเก้าแต่มันออก หกแปดเจ็ด และงวดผ่านมาเราก็ถ่ายอีก
ห้าเจ็ดเก้าทุกคนห้าเจ็ดเก้า
ครับ ห้าเจ็ดเก้าฝา เอ็ม แต่ตรงว่าวนี่หกเจ็ดเก้าก็คือเอาเอาฝา เอ็ม ลดแต้มเดียวส่งรูปไก่ชัดๆเขามองเห็นในในปีกไก่เป็นตัวเลข
แม่นบ่
เพราะไก่นี้จะเป็นไก่ป่า
ไก่ป่าจริงด้วย
ไก่ที่มาอยู่ร่วมกับไก่ชนและก็ไก่บ้าน
นะครับชัด เอฟ ซี เอาไปทัดลองให้มือให้จิกมือจิกไหม จิกมือไหนอ่ะลองดูสิจิก เจ็บ
ตกใจหมดเลยนิ้วชี้
นี่ชี้อ่ะ
อ่า อันนี้ของอร่อย
ข้าวสารไม่ยอมจิกจิกมือ อ่ะทุกคนดูนะครับไก่จริงๆนะครับไม่ใช่ ไก่ตัวน้อยๆนะครับแต่ว่าเป็นไก่ป่า ใส่ข้าวสารผสมตัวเลขยังไม่จิกเลยนะครับทุกคน
ค่อย
แต่ถ้าไม่จิกก็ต้องเอาเลขฝาเครื่องดื่มแหละ เลขที่ออกไปแล้วนะครับ
เขามองเห็นอยู่แต่พี่เขายังไม่กิน
นี่ครับโอ้เนาะ
อย่างนี้ก็ได้เถอะ
นี่
ใส่มือผมก็ได้
ใส่มือเลยบ่
ครับ
อ่าดูซิมันจะจิกกระเด็นไหม ไหนๆนะครับจะเอาตัวเลขให้ได้บ่พี่ทัศน์
อืมต้องเอาให้ได้พี่เอาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี รอนะครับ
เอาไม่ได้มันเหมือนกับคาใจนะ
ครับใครจะว่าบ้าก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ตัวเลขให้ท่านผู้ชม
อ่ะ สิบตัวใช่ไหมเนี่ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเลยบ่เบิ้ลด้วย
ครับ เบิ้ล
อ่า ใส่ข้าวสารมาอย่างดีแต่ไม่ไม่เอา
สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเหลือสี่ เจ็ด
ทุ่มเทมากเด้อ เอฟ ซี ไม่ใช่ คือเราไม่ใช่แสดงนะทำจริงจังนั่นนะครับนี่
แปด
ชีวิตจริงจังนะครับไม่ได้เล่นๆเอาจริงๆนะครับเนี่ยกว่าจะได้จะจะได้เลขเนี่ย
ชีวิตมาม่า ชีวิตทานมาม่า เอาหายไปสองเอานี่หนึ่ง หาจนเจอ สิบเก้า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะครับไก่ไม่จิกก็จะใส่มือให้จิกมือ คือเป็นที่แปลกที่นี่นะครับคือไก่เขา
หาจนเจอพี่ ตัวอะไรวะหายากแต่ดูก่อนพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวเคลื่อน
หกครับ
ตัวหกหายากอ่ะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องเลย
สาธุ
เอฟซีกล้องสามกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายาม หามุมให้ได้อ่ะ
อ่ะ
จิกไหม
ไม่จิกจุ๊บโอ้ย
เขาไม่จิกกระดาษจิกมือ
จิกอยู่พี่
จิกออกจิกออกไม่จิกเลย
เดี๋ยวผมหาอะไรยืนก่อน
โอ้โห
ทำไม ผมร้อยหกสิบหก
เออหาอะไรยืนแบบสูงๆนิดนึง เมื่อยแขนนะ
จิกให้น้อยท่านเทวดา
จิกสักสองตัวสิแล้ว
ไม่ได้บังคับเด้อวางไว้เฉยๆ หนึ่ง
จิกออก
สอง
จิกออก
สามอมจุย
จิกออกจิกออกเนี่ยจิกตัวไหนออกตัวนั้น
ผมนับได้สามเขาจิกอ่าเดี๋ยวนับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง
ศูนย์
อ๋อลืมศูนย์อ๋อศูนย์
อ่ะศูนย์ไม่จิก
ดึก ตก
จิก
ตกแล้วหนึ่งพี่
จิกศูนย์อ่ะ โอเคตกแล้วตัวนั้น
จิกศูนย์คือสามศูนย์แล้ว
อ่ะจิกศูนย์
เอานับใหม่เนาะ
อ่ะ
ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่โยเก่งดิ
จังไดอ่ะ
ห้า หก
โอ้ เอฟ ซี ไปจะได้ตัวเลขนี่ยาก
เจ็ดอู้ เจ็ด พี่เจ็ด
เจ็ดจิกเจ็ดอ๋อ
สามศูนย์เจ็ด โอ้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 เมื่อดอนจักเอาในจักเล็ก
เจอเลขเล็ก
อู้
โอ้ตกละ เอาแค่สามตัวพอ
อย่างนี้ตัวนึงอ๋อ อันนี้รวกเองเด้อ
อ่ะจิกจิกจิก
จิกนะไปไปเออ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้
อ่ะจิกตัวเลยไหม
ตัวนี้
อ่ะเอาเอาให้ตกเลยก่อนก็ได้
ตัวนี้
เอาไว้ค่อยเอา
พอแล้วมั้ง
เอาพอแล้วพอแล้วไม่เอาเยอะ เยอะเยอะเดี๋ยวเคลื่อนเอา มาดูกันว่าตัวไหนบ้างอะทุกคนโอ้กว่าจะได้เนี่ย
ลองอีกทีหนึ่ง
ให้พิทัศน์จนหอบกากระลองโอกโอกนั่นแหละ
ไม่จิก
ไม่จริงแล้วนะครับทรมาน อ่ะ
อันนี้ก่อนเนาะนี่ก่อน
ก่อนมาโชว์ก่อน ก่อนตัวหนึ่งกันนะ
สองครับ
โชว์หนึ่งครับสองว่ะ อ่าเลขสองเอา เอฟ ซี เดี๋ยวขยายหนึ่ง เลขสองนะครับ เครื่องหนึ่งมีหลายเครื่องสามเครื่องอ่ะสองครับอ่ะโอเค
สองเนาะ
สองมาแล้วสองนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเขียนใส่สมุด
ในที่สองเนาะ
ครับ
สาธุเราเด้อเรา แปด
สองแปด โอ้โห ขออนุญาตตั้งกล้อง อีกเครื่องหนึ่งก่อนนะ
นี่ใส่อย่างนี้ก็ได้
แปดนะครับอ่าโอเค อีกเครื่องหนึ่งอ่านั่นแหละ
อย่างนี้ หกนี้
อ่ะ
กล่องทั้งสามพระองค์
กล้องสามเครื่องเลยครับตอน สองแปด
อ่าสุดท้ายสาธุ
อ่าสุดท้ายตัวนี้
สุดท้ายเอาอะไรเอาเก้าเนาะ
สุดท้ายมีโอ้สุดท้าย เลขอะไรสุดท้าย
เก้า
อ่ะเก้าจริงอ่ะพูดก็เก้าเก้าเก้ามันจริง เก้าเนาะ
ครับ
อ่าทุกคน สองแปดเก้าป่ะ
ครับสองแปดเก้า
โอ้โหชื่อ สวยมากสามตัวนี่สองแปดเก้า มาแล้วสองแปดเก้าทุกคนสองแปดเก้า
เอาเลยเนาะสองแปดเก้าเก้าก็ถูกตัวนั้นตัวหนึ่ง แปด สองแปดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปที่สมุดอีกที่หนึ่ง
ยังไม่ยอมให้จิกนะพี่ยังไม่ยอมผมยังไม่ยอมนะนี่ ผมยังไม่ยอม
จะเอาอีกบ่สองตัวบ่
จะใส่อีกไม่ยอม
เป็นไก่ที่ค่อนข้างที่ ปกติไม่มีไก่ไหนที่อันนั้นขนาดนี้นะทุกคนนะครับขนาดเลี้ยงไม่ค่อยได้นั่นด้วยครับ
ไก่ป่าพี่
ไก่ป่าด้วยยังดูขนาดนี้นะครับ
ถ้าไม่ใช่ไก่ป่า ไก่บ้านก็ยังไม่เชื่องขนาดนี้ อ๋อจักเอานะ จักเตียวดาเออจักคลา
จิกจิกน้อยจิกน้อย ภาษาเขมรบอกเจอ
เจอคลาเจอคลา
เจอคลาเจอคลา ภาษาไทยจิกน้อยเออ เอฟ ซี เอ้ยน้องสมันเลยโอ เอฟ ซี ในมือเธอรัวเลย
เออ
จะยัง
ยังเลยพี่ มันมองไม่เห็นนะ มันก็ได้ข้าวสารนะ
ข่าวสารนี่
ข้าวข้าวนะเอา ไปรบกวนทำไมมันเขาจะบอกอย่างนี้
เอฟ ซี กำลัง กะว่าจะขึ้นสูงแล้วมนุษย์จะไม่อยู่มายุ่งแล้วยังมาอีก เอ้ยยังไงเนาะพี่ทัศน์นี่ ขุมทรัพย์ก็พอขุมทรัพย์ ไก่
นี่
เออเจอแล้ว
นั่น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 พี่พี่ดูดูดู
โอ้ยโอ้ย
ดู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 
ติดปากเลยตัวนี้
ปิดปากเลย
โอ้ขาบเลยตัวนี้ หายไหมเนี่ย
มันตกอยู่โศกนะพี่น่าจะตกข้างในนี่
อยู่ในปาก
เดี๋ยวผมดูข้างในก่อนเหมือนจะตกสองนะ
อืม
ไม่เห็น แค่ตัวเดียว
มันหล่นอยู่นู่นมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยสิบแปด
ก็โดนเจ็ดอ่ะ
หายสองนะพี่มันจิกสองนั่น
มันอยู่ข้างในมั้งที่ท่านอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ติดอยู่กับตรงนั้น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดน่าจะ โอ้ยากอะไรเราเปิดดูที่นี่ก็ได้
ไม่ไม่ลองลองดูยังไม่ออกไปมันกินแล้วมันจะ ยังอยู่ไหม
เนาะ
จิกให้เขาจิกดูอีกเผื่อเขาออก
ไหนผมดูปากเขาก่อน
โอ้ทรมานนะครับจะกินแล้วนะ
เดี๋ยวจับดูอีกตัวหนึ่งก่อนนี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่
เออมาแล้วตัวนึง
นี่อีกตัวหนึ่งเขากลืน รู้แล้วพี่ครับรู้แล้วเราดูที่นี่ก็ได้
เอากลืนเลย ไม่ไม่อยากให้มันกลืนนะเดี๋ยวมัน
นั่นนั่นนั่นได้ไหมกลืนแล้ว
เคี้ยว
ไม่ไอ้พวกกระดาษนี้มันเป็นไม่เป็นไรขนาดยางยืดเขายังกิน
เป็นไรไหม อ๋อกลัวเขาจะ
ดูตัวนี้ก่อนพี่เดี๋ยวเขาหาว่าเราจับเอา
โอเค กลืน
สองอีก
ฮะสอง
ครับ
สอง โอเคสองทุกคนอ่ะ ถ้าโชว์จะชัดสองนะครับทุกคนสอง สองนะครับสองหันแบบนี้นิดนึง สองสองนะครับทุกคนสองนะครับ อ่าสองมาแล้วเอาไอ้ตัวไหนที่มันหายไป เขากลืนแล้วนะ
ก็ต้องต้องเปิดที่นี่
อ่า
ครับต้องเปิดที่นี่ดู
เปิดที่ดีดูว่าไอ้ที่หายไปตัวไหน
ครับ ครับ
อ่ะโอเคครับพอแล้วไม่รบกวนเขาเยอะ จนเขากินกระดาษนะ
ไอ้ไอ้สองสอง เปิดไว้เลยเนาะ
ครับ
สอง
จิกไปสามตัวแต่ว่าน่าจะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนออกไป อันนี้หนึ่งมีตัวเดียวสี่มีตัวเดียว แล้วก็สองเขากลืนไป โอ้ไม่ใช่พี่สองยังอยู่
หลวงปู่เล่นเบาไม่มีลมเล่นแกว่งไปแกว่งมาเลยพี่ทัศน์ ดูเบาตัวอื่นไม่ไม่แกว่งนะ
ไอตัวที่ร่วงเลขสองเนาะพี่
ฮะ
ตัวที่ร่วงเลขสอง
เลขสองใช่ไหม
หายหนึ่งกับสี่
นะ
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่หาย
ครับ หาย
แสดง
หายสี่กับหนึ่งแต่แต่สองแต่สองคือตก ที่เก็บมา
อืมครับ งั้นก็
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
ครับ
เลขงวดนี้สองหนึ่งสี่
ไอ้ที่กลืนไปก็คือเลขสี่
มีอะไรเลยดูนะ
ตัวอื่นยังฝั่งโน้นยังฝั่งโน้นยัง
ไม่มีแกว่งเลยดูแกว่งตัวเดียว อยู่ที่เดียวกันนะ แกว่งตัวเดียวหลวงปู่เล่นว่าวหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมจำเลขไม่ได้เด้อนี่ จำเลขไม่ได้
ต้องไปเปิดดู เอฟ ซี ใครจำเลขได้มั่ง คุณพี่ปราณีจำเลขได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้นะ <laughs> ไม่ได้เขียนไว้เลยนะครับเลขที่จิก เมื่อสักครู่นี้นะครับลงมาสามตัวนะ อะไรอะไรเนาะ ต้องไปเปิดคลิปดูแล้วก็ ไปเขียนในสมุดแล้วสรุปให้ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นใช่ไหมโอเคมานี่นะพี่ทัศน์เกิดเลขตามนั้นที่หายนะ
ครับ ครับ หายหนึ่งกับสี่
ครับอ่ะ
เพราะผมจะเขียนสองตัวสองตัว
ครับอ่าลำลากันไปใน เอฟ ซี นะครับ เลขอะไรนะเมื่อสักครู่นี้นะจำได้ไม่เอ่ยเลข
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่เนาะแต่ว่าเลขไอ้ที่เรา
ครับ ที่ที่ไก่กลืนไปนะคือหายหายหายเลยไม่เห็นเลยก็คือเลขหนึ่งกับเลขสี่
เลขหนึ่งเลขสี่
ครับ
หายไปจากจอเลย
ครับหายไปจากจอเลยเลขหนึ่งกับเลขสี่
เลขหนึ่งกับเลขสี่แค่กินสองอันบ่
ที่ตกร่วงลงมา ก็คือสองสองสองเขาไม่ได้กิน ตกลงมา
ครับ
เป็นสองเราเอาแค่หนึ่งสี่เป็นเลขล่าง
หนึ่งสี่เป็นเลขล่าง
ครับ
เขากินอย่างนี้ก็เป็นเก้าหนึ่งสี่นะ
ครับ
ข้างบนหายไปเลย
ครับ เราจะอยู่ในนี้เลขผมจะเขียน ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
กับหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้า
ครับแต่เมื่อกี้นี้เราเห็นอยู่คาบอยู่ในปากเลย
คาบอยู่ในปากน่าจะเอาหนึ่งกับสี่เลยไปพี่เอาหนึ่งสี่นั่นแหละ
หนึ่งสี่ไปอ่ะ
ครับพอ
เอาเลขหนึ่งสี่แหละ
พอเลขผมมันมีหนึ่งสี่ด้วยก็เลยให้เอาหนึ่งสี่ครับ
เลขเลขฝัน อ่ะไกลก็ เนี่ยดูสิไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเบ้าแกว่งไปแกว่งมาแรงด้วย
ไม่มีลม
ไม่มีลม นะครับดูครับทุกคน ดูทางนู้น
เห็นไหมโอ้ตาย
ครับนี่เด้อคุณผู้ชมนี่เด้อสาธุสาธุเลขไก่เทวดานะครับทุกคน หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
สองสองพฤษภา
เออออกสองพฤษภาคม
ครับ
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทุกคน ไก่อันนี้คือไก่จิกรอบแรกรอบสองกลืนไปเลยนะครับนี่กินไปเลยกลืนไปเลยนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่กินไปเลยนะครับทุกคน อาตีกันเอานะครับไก่เทวดา หาดูได้ยากนะครับอ่าสาธุสาธุร่ำรวยทุกคนทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับผม